ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ฮูตี-ฮิซบุลเลาะห์ตอกสหรัฐอิสราเอล เปิดศึกอิหร่านเจอสงครามเต็มรูปแบบทั่วตะวันออกกลาง วันที่ 24 มกราคม 2569 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก เมื่อสัญญาณสงครามใหญ่โดยสหรัฐอิสราเอลกำลังจะจุดไฟรบกับอิหร่านแล้ว พันธมิตรต่อต้านทั้งหลายได้ออกมาประกาศจุดยืนอย่างเด็ดเดี่ยว จะใครล่ะคะสามฮองไงฮามาสเปิดฉากและรบต่อต้านอิสราเอลในเวสต์แบงก์แล้ว และก็หลายเมืองใหญ่ในกาซาขณะที่ฮิสบุลลอฮ์และฮูตีก็เปิดหน้าท้ารบสหรัฐอิสราเอลอย่างกร้าวค่ะ อับดุลมาลิกอัลฮูตี ผู้นำขบวนการอันซารุลลอฮ์หรือฮูตีในเยเมน ออกมากล่าวสุนทรพจน์บอกว่าสหรัฐนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนัก และพ่ายแพ้อย่างน่าอับอาย เพราะล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมายอันชั่วร้ายหลังจากจุดชนวนการก่อการร้ายภายในอิหร่านมาไม่กี่วันที่ผ่านมา ตอนนี้กำลังร่วมมือกับอิสราเอลอย่างเปิดเผย ตั้งเป้าโจมตีทำลายล้างอิหร่านต่อ แต่มั่นใจเลยว่าไม่ง่าย เขาย้ำว่าสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลต้องการเข้าครอบครองภูมิภาคตะวันออกกลางอย่างเต็มรูปแบบ และมันจะไม่มีวันสำเร็จ เมื่อสหรัฐเปิดฉากโจมตีอิหร่านเราจะไม่นิ่งเฉย เยเมน พร้อมเปิดสมรภูมิทะเลแดงและทะเลอาหรับ โจมตีเรือรบและเรือสินค้าของสหรัฐและอิสราเอลอย่างเต็มที่ ผลประโยชน์ของสหรัฐในย่านนี้จะถูกทำลายอย่างไม่ประนีประนอม อีกคนนะคะชีคนาอินกัสซัม เลขาธิการฮิสบุลลอฮ์แห่งเลบานอน ออกมายืนยันว่าฮิสบุลลอฮ์จะประสานการต่อสู้กับพันธมิตรต่อต้าน ตอบโต้สหรัฐปกป้องเลบานอน ทันทีที่สหรัฐเปิดฉากโจมตีอิหร่าน แม้แต่บุคคลสำคัญทางการเมืองและผู้นำศาสนาในเลบานอน ก็ออกมาชุมนุมต่อต้านสหรัฐอิสราเอลนะคะ หากโจมตีอิหร่าน ก็จะมีการตอบโต้ ประณามและเรียกร้องให้โลกมุสลิม ออกมาต่อต้านสหรัฐและอิสราเอล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเลบานอน ผู้นำศาสนาก็มาร่วมชุมนุม และประกาศจุดยืนเคียงข้างอิหร่าน อีกกลุ่มฮิสบุลลอฮ์เหมือนกัน แต่ชื่อกลุ่มคาตาอิบ เป็นฮิสบุลลอฮ์แห่งอิรัก ออกมาเตือนสหรัฐอย่าโจมตีอิหร่าน ฮัจญ์อบูฮุเซนอัลฮามิดาวี เขาเป็นเลขากลุ่มคาตาอิบฮิสบุลลอฮ์ในอิรักนะคะ ออกแถลงการฉบับใหม่วันนี้ว่า ยืนยันกลุ่มพันธมิตรต่อต้านจะยืนหยัดเคียงข้างสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ในการต่อสู้การรุกรานใดๆที่อาจเกิดขึ้น เตือนสหรัฐอเมริกาว่าสงครามใดๆกับอิหร่านจะไม่ง่ายแต่จะเป็นไฟผลาญทำลายผลประโยชน์ของสหรัฐทั่วตะวันออกกลางและจะทำให้สหรัฐนั้นอับอายขายหน้าในที่สุด คือทั้งขู่ทั้งเย้ยทั้งท้าทายล่าสุด มีรายงานอีกแล้วบอกว่ามีการปิดน่านฟ้านะคะ ขึ้น นอร์แทมฉบับใหม่ ประกาศใช้กับน่านฟ้าเมือง เอสฟาฮานหนึ่งในโครงการนิวเคลียร์อิหร่านแห่งหนึ่ง ระบุว่าระบบสื่อสารระหว่างอากาศกับพื้นดินนะคะเขาเรียกระบบ RCAG RAC ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว ผลยาวไปจนถึงเช้าตรู่ ในทางเทคนิคคือการปิดการสื่อสารเหนือ พื้นที่นี้ เพื่อ ในแง่ยุทธศาสตร์นะคะมันคือการส่งสัญญาณว่าอาจจะทำแบบนี้เพื่อป้องกันความเสี่ยงจะถูกโจมตีหรือ 2. ซ้อมระบบต่อต้าน 3. เปิดพื้นที่สำหรับปฏิบัติการบางอย่างที่ไม่ต้องการให้มีการตรวจจับจากภายนอกหรือภายในประเทศงั้นอะเรียกว่า เตรียมรบขั้นสุดละ และนี่เองหลายฝ่ายก็เริ่มตั้งคำถามว่าเอสฟาฮานกำลังถูกทำให้เงียบเพื่ออะไร ผลก็คือมองว่าเขาจะซัดกันแล้วเนี่ยแล้วอิหร่านก็เตรียมจะตอบโต้เพราะอิหร่านบอก ไม่โจมตีก่อนนะคะเพื่อสร้างความชอบธรรมว่าพวกคุณรุกราน อิหร่านยกระดับการเตือนภัยทั่วประเทศแล้วพันธมิตรต่อต้านในเยเมนเลบานอนอิรักประกาศพร้อมเปิดฉากรบเต็มรูปแบบถ้าสหรัฐกดปุ่มลุยอิหร่านมันบ่งบอกอะไรบ่งบอกว่าสมรภูมิรบครั้งใหม่ จะไม่จำกัดแค่ สหรัฐอิสราเอลและอิหร่านเท่านั้น การห้ำหั่นอิหร่านโดยสหรัฐและอิสราเอลมันแน่นอนว่านาโต้มาแจมแน่ศึกนี้จะชี้ขาดยุทธศาสตร์ใหญ่ในการเปลี่ยนภูมิภาคตะวันออกกลางของสหรัฐและอิสราเอล และจะเป็นการวัดฝีมือวัดขนกำลังของโลกขั้วเดียวกับโลกหลายขั้ว งานนี้พันธมิตรทั้งหลายจึงยอมให้อิหร่านนั้นถูกทำลายไม่ได้ เพราะใครชนะ คุมกติการะเบียบโลกใหม่ค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด